ชาวราศีกุมภ์เดือนกรกฎาคม 64 นี้นะคะ ดวงเฮงค่ะ คุณจะมีโชคมีลาภแต่คำว่าโชคลาภของคุณนั้นจะมาจากไหนบ้าง ไม่ใช่แค่ว่าจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพียงอย่างเดียวนะคะคำว่ามีโชคมาจากหลายทิศทาง ก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆ ก็สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดตัวที่ 3 ตัวข้างบนนะคะ ตัวนั้นล่ะค่ะสำคัญมากๆ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะ และคลิปนี้เป็นดวงรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดหากโชคดี คุณไม่ทำมาหากิน นั่งรอโชควาสนา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด ชาวราศีกุมภ์คะมาฟังกันเลยนะคะว่าเดือนกรกฎาคม 64 นี้นะคะ คุณจะเป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะคะ เหนื่อยนิดนึงบางท่านบอกไม่นิดนะคะ เหนื่อยมากใช่ไหมคะทำงานเต็มร้อยไม่ได้คุ้มค่าเหนื่อยนะคะ ในบางครั้งชีวิตคล้ายๆกับโดนเอารัดเอาเปรียบ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อดทนนิดนึงนะคะ หากใครที่มีงานพิเศษมาแล้วทำงานแบบทุ่มเทเต็มที่แต่ค่าแรงไม่คุ้ม ขอให้คุณนั้นอดทนไปก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวสักพักนึงสิ่งดีๆก็จะค่อยๆเข้ามาหาคุณนะคะ หาเวลารีแลกซ์บ้างค่ะ อย่าอยู่กับให้คุณนั้นอยู่กับสิ่งที่รักและทานอาหารที่ชอบ แล้วพลังงานดีๆของคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนเราได้ชาร์จแบตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มเจาะลึกเรื่องของการงานกันเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ใครที่ตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ คุณมีดวงจะได้ทำงานค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่งานประจำที่คุณรอคอยนะคะ อาจจะเป็นงานพิเศษที่คุณนั้นได้ทำค่าเวลาไปก่อน ก็อย่างน้อยๆก็ยังถือว่าดีกว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ค่าแรงอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะ บางครั้งนั้นค่าแรงอาจจะไม่คุ้มค่าเหนื่อย แต่ก็ไม่อยากให้คุณนั้นปฏิเสธนะคะ และอยากให้คุณนั้นอดทนทำไปก่อนค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าเราตกงานเราไม่มีเงินเข้า แต่ว่ารายจ่ายของเรานั้นมีมาทุกวันนะคะ ฉะนั้นแล้วเงินเล็กๆน้อยๆก็อยากให้คุณนั้นทนทำไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งปฏิเสธเลยค่ะ อาจจะโดนไหว้วานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณอาจจะโดนไหว้วานให้แก้ไขงานบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็ปาดเหงื่อเหมือนกันนะคะ กว่าจะสำเร็จและกว่าจะได้เงินมา นั่นก็หมายความว่างานที่คุณทำนั้น อาจจะเป็นงานที่จะต้องเป็นงานที่แก้ไข ไม่ใช่ว่างานไปแล้วเริ่มต้นทำใหม่นะคะ เป็นงานที่คนอื่นนั้นแก้ไขไม่ได้ แล้วเขาเรียกตัวคุณนั้นให้ไปช่วยเขาแก้ไขงานนั่นแหละค่ะ รับได้ก็รับนะคะ ดีกว่าไม่มีงานทำอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นค่ะ ดีกว่าคุณนั้นอยู่ว่างๆมันจะเครียดนะคะ ต่อมาค่ะ ใครที่ทำงานประจำในช่วงเดือนนี้นะคะ งานนั้นอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหัวเสียเป็นระยะระยะนะคะ ในช่วงนี้มักจะไม่ค่อยราบรื่นนัก ทำงานอยู่ดีๆ โดนให้หยุดเอาไว้ก่อน โอ้โห กำลังเข้าที่เข้าทาง กำลังไปได้ดี ทำงานอย่างอื่นนะ ตัวนี้ทำหยุดเอาไว้ก่อนนะ ไม่ต้องทำนะ ทำอย่างอื่นแทนนะ แม้แต่หากงานในหน่วยงาน ในบริษัทหรือว่าในแผนกของคุณมีปัญหานะคะ คุณจะเป็นคนแรกค่ะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะนึกถึงนะคะ นั่นก็หมายความว่ามีดวงจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นนั้นทำเสียหายเอาไว้นั่นเองนะคะ ดวงงาน รู้สึกว่าจะติดขัดแถมยังจะต้องไปช่วยคนอื่นแก้ไขงานอีกต่างหาก ถึงได้บอกว่าเหนื่อยมากๆค่ะ งานบางงานนะคะ ไม่ได้ค่าแรง แต่คุณกลับจะได้สิ่งดีๆกลับมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางทีเหมือนงานการกุศล บางครั้งแก้งานเหมือนกับว่า คุณนั้นไม่ได้ค่าแรงจริงๆ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการที่ว่าได้รับคำชมเชย ได้รู้จักคนใหม่ๆเพิ่ม ได้เห็นสังคมใหม่ๆ ได้รู้จักสังคมใหม่ๆ และบุคคลใหม่ๆเหล่านี้ล่ะคะ จะมีประโยชน์ต่อคุณในภายภาคหน้านะคะ และจะมีคนจับจ้องมองผลงาน ชื่นชมผลงานของคุณนั่นเองค่ะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้งานราษฎร์งานหลวง งานฟรีงานมีเงิน ก็ขอให้คุณนั้นอดทนทำไปก่อนนะคะ งานบางงานมันจะดีอย่างเสียอย่าง อย่างที่บอกจริงๆ ให้คุณลองสังเกตดูนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากที่ผ่านมาคุณทำงานไปวันๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์บางท่าน ไม่มีอะไรให้ทำมากมายไม่ค่อยจะหวือหวาโดดเด่นทำไปวันๆรอเวลาเลิกงาน แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้แหละ คุณจะได้ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนั่นนะคะ นั่นก็หมายความว่างานของคุณเริ่มที่จะยุ่ง งานจะเยอะขึ้นและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานกำลังจะเปิดโอกาสให้คุณนั้นได้พิสูจน์ตนเองนั่นเองนะคะ ว่านี่นะคุณก็เป็นอีกคนนึงนะที่มีความสามารถไม่ด้อยไปกว่าคนอื่น ฉะนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากมีงานเข้ามาอย่าบ่นโดยเด็ดขาด ให้คุณตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดทำให้สุดฝีมือนะคะ เพราะนี่คือโอกาสทองของคุณแล้วค่ะณเดือนนี้นะคะ เดือนนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจ คุณจะได้สัมผัสกับคนที่สั่งอีกอย่างได้อีกอย่างนะคะ โดยเฉพาะบางท่านจะต้องออกไปดูงานข้างนอกที่ทำงานนอกบริษัทนอกออฟฟิศในช่วงระยะเวลานี้แล้วมีดวงจะต้องไปติดต่อกับคนที่หน้างานประสานงานกับคนที่หน้างานนะคะ ติดต่อประสานงานนั่นแหละค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากจะสั่งการสั่งงาน หรือว่าจะพูดจะคุยเรื่องอะไรก็ตาม เอาให้ชัดเจนเคลียร์ให้ เข้าใจตรงกันเลยนะคะ แล้วค่อยให้เขานั้นลงมือทำให้คุณกับเขาทวนกันต่อหน้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดมานั้น เขาและคุณนั้นเข้าใจตรงกันแล้วค่อยให้เขาลงมือทำนะคะ และมีอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ให้เขาย้ำต่อหน้าเลยนะคะ ย้ำต่อหน้าเขาไปเลยนะคะว่าหากมีการผิดพลาดอะไรก็ตามห้ามตัดสินใจเอง จะต้องบอกคุณและจะต้องให้คุณเป็นคนตัดสินใจเพียงเท่านั้น เท่านี้เองค่ะ คุณก็จะได้ไม่เกิดปัญหาในเวลาติดต่อประสานงานนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะท่านที่จะต้องออกไป ทำงานข้างนอก ติดต่อประสานงานกับคนข้างนอก อาจจะเป็นไซต์งานต่างๆก็เป็นไปได้นะคะ แม้แต่การนัดหมายก็ไม่ค่อยจะได้ดังใจคุณนัก ในช่วงระยะเวลานี้จะโดนคนผิดนัดเรื่องนัด ฉะนั้นนะคะ หากคุณเข้ามาฟังอยู่แล้วตรงกับตัวคุณ ตัวคุณเองก็ต้องเตรียมแก้ไขเอาไว้ได้เลยนะคะ ในเมื่อเรารู้ล่วงหน้าแล้ว หากเราจะติดต่อประสานงานกับใครในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ให้พูดให้ชัดเจน พูดคุยกันต่อหน้าแล้วค่อยลงมือทำ หรือหากคุณนัดหมายกับใครก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ คุณก็ต้องโทรย้ำก่อนวันนัดเลื่อนไม่ได้นะ ห้ามลืมนะ โทรไปย้ำเขานะคะ เท่านี้เองค่ะ นี่แหละค่ะ คือข้อดีของการดูดวงก็คือว่าเรารู้ล่วงหน้าแล้วถ้ามันเกิดเราแก้ไขได้ทันนะคะ แต่อย่างน้อยๆในเดือนนี้คุณไม่เหนื่อยฟรีนะคะ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงระยะเวลานี้ คุณเหนื่อยแต่เป็นการเดินไปข้างหน้านะคะ เหนื่อยแต่ว่าคุณนั้นใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วนั่นเองนะคะ จะมีความชัดเจนในงานที่คุณทำอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เหนื่อยฟรีไม่นิ่ง ไม่ถอยหลังเช่นที่ผ่านมานะคะเหนื่อยงานการเงินของคุณก็จะดีตามความที่คุณนั้นเหน็ดเหนื่อยกายเช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่หากคุณลองสังเกตดีๆ คุณจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ และคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามา บางเรื่องนั้นอาจจะคล้ายๆกับว่ามันไม่ดีเต็มที่นะ แต่อย่างน้อยๆในเรื่องที่คุณนั้นคิดว่าไม่ดีเต็มที่ แต่มันจะมีเรื่องดีๆแทรกอยู่อย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ทำงานบางครั้งเหมือนได้ทำงานฟรี แต่จะมีสิ่งดีๆแอบแฝงอยู่นั่นเองนะคะ เป็นอันว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมการงานของคุณนั้นจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นการที่เหนื่อยแต่คุ้มค่าเหนื่อยจริงๆค่ะ จะเป็นการที่ว่าเดินไปข้างหน้าเดินขึ้นสู่ที่สูง ไม่ใช่ว่าย่ำอยู่กับที่เช่นที่ผ่านมานะคะ เพียงแค่ว่าเหนื่อยจริงๆ แต่ขอให้คุณนั้นอดทนอย่าเพิ่งท้อกลางทางและให้ขยัน หากได้รับมอบหมายงานอะไรก็ตามในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จบเรื่องของการงานมาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะคะ เดือนนี้การเงินของคุณมักมีดวงที่ มัก จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงิน นั่นมันก็หมายความว่าคุณจะได้เงินแบบที่คุณนั้นคาดไม่ถึงนะคะ เช่นอยู่ๆได้งานพิเศษทำหรือเงินบางอย่างยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ แต่คุณมีดวงจะได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านบอกว่าโอ้มันเป็นเงินที่เราคาดไม่ถึงแล้วไม่เอาละไม่อยากได้ละคงไม่ได้แล้วล่ะ ไม่แน่นะคะ เงินนั้นน่ะจะมาในช่วงระยะเวลานี้ แม้แต่เงินที่คุณรอคอย หรือเป็นเงินที่คุณควรจะได้ คุณก็จะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ และในช่วงเดือนนี้ล่ะค่ะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคู่ครองของคุณนะคะ จะให้โชคให้ลาภนั่นก็หมายความว่าเขาจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินบางครั้ง หากคุณเอ่ยปากคุณก็จะประสบความสำเร็จ หรือว่าบางท่านเขาจะให้คุณโดยตรงโดยที่ไม่ต้องร้องขอนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มากนะ แต่อย่างน้อยๆก็เป็นเงินที่คุณนั้นได้รับมาแล้วรู้สึกว่าชื่นอกชื่นใจนั่นเองนะคะ บางท่านก็มีโชคเรื่องเงิน ในลักษณะที่ว่าเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินบางสิ่งบางอย่าง แล้วประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านจะมีกรณีแบบนี้ด้วยนะคะทำงานพิเศษจบรับเงิน แต่เจ้าของงานชื่นชอบ มอบหมายงานให้คุณทำต่อ เรียกได้ว่ามีงานต่อจากงานที่จบไปแล้วนั่นเองนะคะ หรือว่าลูกค้าจะแนะนำลู่ทางหางานพิเศษให้กับคุณนั่นเองนะคะ ใครที่ทำฟรีแลนซ์ทำงานอิสระ หากตรงกับคุณนี่ถือว่าเป็นโชคช่วยเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ถึงได้บอกว่าเหนื่อยจริงๆแต่คุณจะไม่เหนื่อยเปล่าในบางงานนะคะ ถึงแม้ว่าบางงานค่าแรงจะไม่คุ้มค่า แต่คุณจะมีลู่ทางดีๆ เกี่ยวกับการทำงานหรือเกี่ยวกับการทำเงินเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะ แต่แปลกนะคะในช่วงระยะเวลานี้ได้มาเยอะออกเยอะเช่นเดียวกันค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับตัวคุณเองนะคะ เรียกได้ว่าเปย์ตัวเองจะได้ของที่ถูกใจ และหวังอยากได้มานานแล้วด้วย ใครที่หวังอะไรไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีเหตุให้คุณได้ซื้อมาอย่างแน่นอนนะคะ เดือนนี้คุณจะได้ซื้อของที่คุณอยากจะซื้อ ค่าใช้จ่ายหลักๆจะหมดไปกับเรื่องราวภายในบ้านนะคะ ที่สำคัญคุณมีดวงที่จะได้ให้นั่นให้นี่ คนที่คุณรักภายในบ้านด้วยนะคะ อาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆ หรือว่าอาจจะเป็นการซื้อนั่นซื้อนี่เล็กๆน้อยๆให้กับปู่ย่าตายาย บิดามารดา หรือว่าแฟนของคุณบุตรหลานของคุณประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องราวภายในบ้าน คุณมีจ่ายนั่นก็หมายความว่าคุณจะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีกุมภ์ให้คุณนั้นดวงดีดวงเฮงมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการงานและการเงินควบคู่กันเลยทีเดียวนะคะ 70% จะเป็นไปตามนี้อีก 20% ไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ก็ไม่แย่ลงนะคะ อีก 10% ไม่ดีขึ้นแถมยังแย่ลงอีกต่างหาก ขอให้คุณนั้นมีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดช่วงระยะเวลาเดือนกรกฎาคมและตลอดไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า กับคนแชร์ข่าวพารวยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย สวัสดีค่ะ